สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรจะพาทุกคนมาดูวิธีการรับโค้ดจากผู้ใช้ ซัมซุง แท็บเล็ตหรือว่าผู้ใช้ ซัมซุง มือถือนะคะ ใครที่ใช้ ซัมซุง อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าได้โค้ดจุกๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูโฆษณากันก่อนค่ะ
GasTopUp th dot com
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม เลขอแนะนำร้าน GasTopUp ถูกรวดเร็วปลอดภัยไม่ใช่รหัสผ่าน การันตีด้วยผู้ใช้กว่า สองแสน คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า หก ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ในวันนี้ GasTopUp มีเว็บไซต์เปิดให้บริการแล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ง่ายมากขึ้น สะดวกมากขึ้น เติมได้แล้วที่ GasTopUp ใช้โค้ด RESIN เพื่อรับส่วนลดได้แล้วนะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรามาที่แอป Member นะคะของ ซัมซุง เนาะ จากนั้นเข้ามาตรงรับสิทธิ์ Galaxy Gift ตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้เลยค่ะ แจกไอเทมฟรีสำหรับตัวเรียกอัศวิน Seven Knights นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีนะคะวันหมดอายุบอกนะคะ แล้วก็สิทธิคงเหลือนะ รีบๆหน่อยนะ เพราะว่าหลังจากลงคลิปไปหรือว่ามีการแพร่กระจายข่าวสารไปเนี่ย ก็อาจจะสิทธิ์หมดเร็วขึ้นนะ มันไม่ได้ให้สิทธิ์ทุกคนเนาะ โอเค แล้วเราก็ต้องกดรับสิทธิ์นะคะ กดมาที่รหัสนะคะ
หลังจากที่เราได้รับโค้ดมาแล้วนะคะ มาที่ฟันเฟืองนะ จากนั้นกดมาที่บัญชีข้อตกลงนะคะ กดคูปอง แล้วก็ทำการเติมไอเทมโค้ดของเราได้เลยค่ะ พอเราได้รับไอเทมโค้ดแล้วนะคะ จากนั้นก็มาที่จดหมายค่ะ แล้วก็คูปองก็จะเข้ามาถึงแล้วนะคะ เป็นใบนะคะสำหรับการสุ่มเจ็ดตัวนะคะ ซึ่งก็เป็นสุ่มตู้ปกตินะ เจ็ดตัวนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ เจ็ดใบก็ประมาณ เจ็ดร้อย รูบี้นะ อ่าบางทีเราอาจจะได้ตัวทองจากเจ็ดใบนี้ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ